ร้านนี้เขาทำเองจริงนะคะ กำลังทำอยู่เลย คือมันเป็นอะไรบ้างอะ
Der eine hat so.
เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ อร่อยหวานหอมใช่เราคล้ายๆถั่วอัดแต่ว่าถั่วอัดบ้านเรามันจะแข็งเนาะ อันนี้จะออกแบบนุ่มๆเหนียวๆแบบเหมือน อ๋อระวังนะลูกแม่ละกลัวกลัวกลัวมันจะแตกอ่ะ
Ein kleines Boot.
อืม เป็นเรือ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมกันนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่า เช้านี้เราจะไปซื้อขนมปังที่ร้านเบเกอรี่ที่อยู่ติดกับโรงแรมนะคะ คือไม่ไกลเลยนะประมาณสักสามสิบเมตรได้ พอไปซื้อขนมปังเสร็จแล้วเราก็จะไปเช็คเอาท์ที่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะออกจากที่นี่เลย ก็น่าจะตรงดิ่งกับเยอรมันหรือเปล่า คือคิดว่าไม่น่าจะไปไหนแล้วนะคะ นี่เลยร้านเบเกอรี่ร้านนี้ วันนี้เขาทำทางนะคะ เข้าไปดูข้างในกัน ร้านนี้เขาทำเองจริงนะคะ กำลังทำอยู่เลย เมื่อกี้นี้ซื้ออันนี้ไปสามชิ้น แล้วก็ข้างหลังก็มี ได้แล้วนะคะ หอบมาเพียบเลย เดี๋ยวจะไปไว้ที่รถก่อนเลยนะ แล้วก็นี่ด้วยนะคะ พวกเราเช็คเอาท์เสร็จแล้วเรียบร้อย กำลังจะออกเดินทาง ไปค่ะกลับบ้านเรา
Achtung, die Route enthält Verkehrsstörungen.
เข้าเขตเยอรมันแล้วเรียบร้อย วิวแม่น้ำนะคะ แม่น้ำสายใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นิดกับน้องแมนถึงบ้านแล้วนะ ก็เอ่อว่าจะให้ดูนะคะวันนี้ได้อะไรมาบ้างน้องซาร่าอยากจะมานั่งออกกล้องด้วย อย่างแรกที่เราได้มาก็คือนี่เลยนะ ขนมปังปาเควตนะคะ ก็คือเอ่อตั้งใจเลยนะ เพราะว่าร้านเบเกอรี่ร้านนี้อยู่ติดกับโรงแรมนะคะ ก็ซื้อมาอย่างละอันนะนิดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่า คือมันเป็นอะไรบ้างอะ
Der eine hat so.
เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ
Mm.
คือนิดเอาไปให้เจ้านายแล้วเรียบร้อยนะคะ คู่หนึ่ง นี่เลยแล้วก็อันใหญ่มากด้วยนะ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้อง เอ่อคิดก่อนนะว่าจะหั่นเก็บแบบไหนนะคะ เพราะว่ามันอันยาวนะ ได้มาทั้งหมดสี่ก้อนนะคะ แต่ว่าเอาไปแวะให้เจ้านายแล้วเรียบร้อยสองก้อน เอ่อเราก็ได้มักกรอนส์มา เอ่ออันนี้จะเป็นมักกะรอนชิ้นใหญ่นะคะ เป็นแบบแช่แข็งนะอันนี้ เออคือนิดแวะเข้าไปในร้านที่เป็นแบบแช่แข็งทั้งนั้นเลยนะ อาหารแช่แข็งล้วนๆเลยนะคะ ก็ไปดูขนมเนาะได้อันนี้มาหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ได้แบบรวมมิตร ทั้งหมดมี สามสิบ ชิ้นอีกหนึ่งกล่องนี่เลยน้องซาร่ากับเพียวน่าเห็นแล้วแบบเอออยากกินมากเลย เอ่ออันนี้น่ะคือสองกล่องนี้นะอยู่ที่ประมาณเกือบ ยี่สิบเจ็ด ยูโรนะคะ ถือว่าราคาสูงนะ ก็ ยี่สิบเจ็ด ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทหรือเปล่า คูณ สามสิบห้า สามสิบหก ดูนะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ นี่เลย อ่าแล้วก็ได้แยมจากที่เอ่อโคลมามา สามขวดนะคะ ก็คือถ้าซื้อสามขวดอยู่ที่ สิบสอง ยูโรเนาะเขาลดราคาให้
Ja.
ก็เป็นแยมผลไม้รวมเอ่อแยมลูกพีชนี่เลยนะคะ แล้วก็แยมอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโนมันเขาดูแล้วเขาบอกเอออยากกินอยากลองนะ ก็ได้มาสามขวดนะคะ แล้วก็ได้เอ่อขนมแบบเนี้ยคืออันนี้อยู่ที่ก้อนละยูโรเศษๆนะ ถ้านี่จำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นกิโลกรัมหรือว่าที่เขาทำด้วยมือราคาสูงมากเลย คือโนแมนไปลองชิมที่ร้านที่เขาทำเอง นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาทำเองด้วยมือนะ เอ่อ แล้วโนแมนก็เข้าไปในร้านคุยกับเขา เขาก็อธิบายนู่นนี่นั่นเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วโนแมนรู้สึกชอบมากนะคะ ก็อุดหนุนเข้ามาหนึ่งก้อนนะ เชื่อไหมว่าก้อนเท่านี้ราคา ยี่สิบหก ยูโรเศษๆถือว่าราคาสูงนะคะ เพราะว่ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ ยูโร แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาขายเป็นก้อนก้อนเล็กๆก้อนละยูโรเศษๆอันนี้น่าจะทำแบบจากโรงงานนะคะ แล้วก็ผลิตขายไปทั่วเมืองเนาะ ก็ได้มาเอ่อพิสตาเซียนนะลูกอันเนี้ย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นนุกกัดนะคะ แล้วก็หรือว่าอันนี้เป็นนุกกัด แล้วก็อันนี้เป็นแบบน้ำตาลธรรมดาหรือเปล่า คือนิดก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะ เพราะว่ามันมีหลายรสชาตินะคะ แล้วก็อันนี้สีชมพู ก็โนแมนเอามาอย่างละก้อนนะคะ แล้วก็อย่างที่นิดบอกว่าไปดูร้านนี้นะโนแมนเขาคือเขาถามว่าจะชิมอันไหนอะไรอย่างเงี้ยโนแมนก็ลองชิมอันนึง แล้วมันก็ คือเราไม่อยากจะชิมเยอะเพราะมันมีเยอะจริงๆนะ คือเยอะหลากหลายเลยนะคะ เอ่อนิดชิมนี่ก็บอกโอ้มันก็โอเคนะ ไม่ได้หวานมากมายอะไร ไม่ได้โดดเด่นรู้สึกหอม รู้สึกโอเคเลย เขาก็เลย เราก็เลยซื้ออันนี้นะ เขาก็ห่อให้เลยนะคะ แล้วก็ทำการชั่งนิดว่าจะแกะ อ่ะน้องซาร่าแกะ ซาร่า aufmachen
โอเค
ให้น้องซาร่าแกะนะ เอ่อแล้วก็โนแมนเขาได้ เอ่ออันนี้เมืองอะไรเนี่ยอ่ะบาเดนบาเดนนี่เลยนะคะ ที่เราไปเที่ยวกันมา คือสวยนะ อันนี้อยู่ที่ราคาที่นิดจำไม่ผิด สี่ยูโรห้าสิบเนาะ ราคาถือว่าสูงสุดเลยนะคะที่ซื้อ เออแล้วก็เมืองเดี๋ยวนี้ให้ดูนะ ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ พอได้มาหลายอย่างอยู่นะคะ แล้วก็อย่างอันนี้มีใบเสร็จด้วยนะ อันนี้ สิบเจ็ดยูโรสี่สิบห้า ก็เป็นของฝากของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เห็นอย่างอื่นหรือเปล่า เอ่อ ซื้อมา อ่ะนี่ไง โคลมา หนูมันได้แบบนี้มานะคะ เป็นแบบว่าเปิดไฟตอนกลางคืนเนาะ เนี่ยสวยเลยนะคะ เอ่อ หนูมันถามหาแล้วนะเมื่อกี้นี้บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้ ได้ไหมลูก แล้วก็ได้ที่ใส่ เอ่อ อันนี้เป็นของเพื่อนนิดนะคะ เอ่อ ว่าจะไม่แกะแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้ อันนี้ของนิดเองนั้น เอ่อ แต่ว่าตอนที่นิดถ่ายคลิปก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่านิดซื้ออะไรมาบ้าง เอ่อ ที่ใส่ไม้จิ้มฟันเนาะ เอาไว้แบบตั้งโต๊ะเวลาเพื่อนมาหา แกะได้แล้ว อ่ะ เฮียเอา พี่จะเอา เอามาของลูกคน ให้น้องสาวช่วยแกะ นี่เลย
Das muss ich, das muss ich aufreißen.
อือฮึ
Das Cäsar.
มันจะเป็นเหมือนถั่วอัด แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เพราะว่ามันจะ อันนี้เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะ ที่เขาอธิบายนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าก้อนใหญ่อยู่นะ อร่อยหวานหอม ใช่แล้วคล้ายๆถั่วอัด แต่ว่าถั่วอัดบ้านเรามันจะแข็งเนาะ อันนี้จะออกแบบนุ่มๆเหนียวๆ แบบเหมือน เหมือนยืดๆอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม นุ่มๆเหนียวๆ คือกินครั้งแรกเรารู้สึกว่า เอ้ย มันก็เป็นอะไรที่อร่อยแล้วก็พิเศษอยู่นะ เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ
Ein Hühnchen, was ist das?
Das ist äh, Zahnstocher.
Ah, ah.
Äh, das ist für Tante ใหม่ลูก เนี่ย อันนี้นี่ซื้อมาฝากพี่ใหม่นะคะ ก็คือนิดว่าพี่ใหม่น่าจะชอบนะคะ แล้วก็นิดได้อันนี้มาตั้งโต๊ะ อันนี้หกเก้าห้านะ เป็นของ เออเป็นภาพของเมืองนี้เลยนะคะ โคลมา เอ่อ ส่วนอันนี้ก็เป็น เป็นจากเมืองนี้เหมือนกันนะ เป็นชื่อเมืองที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่เขาแบบ เอ่อ เป็นเอกลักษณ์ของเมือง เมืองนี้นะ ชื่ออะไรนะ เอ่อ อาซา อาซาเซ่หรอ คือนี่กลัวจะอ่านผิดนะ เพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรืออาเซ่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็อันนี้เจ็ดห้าสิบนะคะ นี่เลย ก็ซื้อมาฝากพี่ใหม่ อืม แล้วก็คือนิดได้มาให้ตัวเองอะสองอันเลยนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะ อืม แล้วก็ได้ขนมหรือว่าอาหารจากร้านขายของเล่นน่ะ อันนี้ราคาสูงนะ สี่ยูโรเจ็ดสิบนะคะ นี่เลยราคา ก็ได้มาอันนี้หนึ่งกล่อง เอ่อ อันนี้จะเป็นข้าวแล้วก็ซอสตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้อันนี้อีกหนึ่งอัน อันนี้เป็นเหมือนข้าวผัดนะ อันนี้สี่เก้าสิบ ก็เอามาให้เด็กๆอย่างละกล่องนะคะ เอามาให้เด็กๆลองชิมเนาะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเด็กๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก แค่นี้ก็โอเคนะคะ เออเราก็ได้เบอร์เกอร์ช็อกโกแลตมาสองกล่อง อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ คือตอนแรกเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าพนักงานเขาก็ดีนะ เขาก็บอกเรานะคะ เพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสเราก็ไม่รู้เรื่องนะ ก็ต้องจ่ายเงินอยู่แล้วสามยูโรเก้าสิบก็ได้อีกกล่องหนึ่งฟรีนะคะ ก็จัดไป ให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าคนละกล่อง Kannst du aufmachen? Mama will sehen, wie innen aussieht.
Mhm.
เดี๋ยวแกะให้ดูเลยกล่องหนึ่งว่าข้างในเป็นแบบไหนนี่เองก็อยากรู้นะ ขนมเด็กเล่น เออแล้วนิดก็ได้ครัวซองมาสามชิ้นนะคะ เออคือนิดซื้อมาทั้งหมดห้าชิ้นนิดเอาไปให้เพื่อนเออเจ้านายแล้วนะสองชิ้นนะคะ แล้วก็ของตัวเอง ก็ได้แบบนี้ แล้วก็ได้แบบนี้มา แบบนี้มีสองชิ้นนะคะ นี่เลยครัวซอง
So süß.
ไหนเป็นยังไง อ๋อ เป็นเหมือนคุกกี้ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเป็นชั้นนะ นี่เลย
Kann ich probieren?
นะคะ
Ja, Mama, gib mir das Ding.
ชิมเลย ลูกแต่ว่าแม่อิ่มแล้วนะ อืม กรอบ โอ้ มันก็โอเคนะเนี่ย
Mm.
เป็นเหมือนคุกกี้ช็อกโกแลตนะ
Mm. Mm.
อร่อยไหมลูก
Willst du probieren?
อืม เอ่อ lass diese für Fiona, okay?
Mhm.
Dann Sarah nimmt diese.
Mm.
ต้องบอกน้องซา ร่านะเดี๋ยวแกะใหม่
Guck mal, da ist ein Spiel drin.
อ่า มีของเล่นด้วย มี มีเกมนะคะ เกมให้เล่นอยู่ข้างใน เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นครัวซองเหมือนกันนะ คือมันจะมีอันนึงที่เป็นรสดั้งเดิมนะคะ ก็คือนาทัวเลยเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองรสดั้งเดิม ส่วนอันนี้ก็จะมีแบบเหมือน เอ่อ ความแตกต่างอะนิดไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ เอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างนิดนึงนะคะ นี่กับตัวนี้นะ เอ่อ ตัวนี้นิดได้มาสองชิ้นนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ได้มาหนึ่งชิ้น เพราะว่าเอาให้เจ้านายแล้วเรียบร้อยอย่างละชิ้นนะ ก็เลยเหลือแค่สามชิ้นนะคะ ต่อไป เอาถุงนี้หมดแล้ว อ่ะ ต่อไปก็เหลือแค่เสื้อกันหนาวนิดนะ อ่ะ แล้วก็ที่ใส่ เอ่อ ไม้จิ้มฟันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่วาง เอ่อ เดี๋ยวนะ
Soll ich auch machen?
เดี๋ยวให้น้องซาร่าแกะ อืมในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ
Okay, für das brauche ich die Schere.
นิดลืมบอกไปว่าค่าที่พักที่ฝรั่งเศส เอ่อ พวกเราจ่ายไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยูโรนะคะ ก็คือค่าที่พักที่ฝรั่งเศสอ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยูโร แล้วก็มันจะมีค่าจอดรถ แล้วก็นี่ซื้อแยมจากที่โรงแรมมาให้เจ้านายด้วยหนึ่งขวดนะคะ สี่ ยูโรก็ เอ่อ บวกลบแล้วน่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยูโร ยี่สิบเซนต์ ตามนี้เลยนะคะ ก็หนึ่งคืนนะ น้องซาร่าวินนี่
Katze ist laut.
เออ น้องซาร่าไม่อยากให้มันเสียงดัง
Es ist laut.
อือหือ
Boah, richtig aufmachen. Mist, ist schon geplatzt. Das kann man nicht mehr benutzen.
ส่วนอันนี้จะเป็นใบเสร็จ เอ่อ ของเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อกันหนาวตัวนี้อยู่ที่ราคา เอ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายูโร
Warte mal kurz.
เนี่ยตามนี้เลยนะคะสำหรับเสื้อกันหนาว คือทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าก่อนหน้านี้นี้ไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วนิดอยากได้เสื้อกันหนาว เอ่อที่เป็นแบบเนี้ย Stepjacke นะคะ แล้วก็เอ่อนิดบังเอิญไปได้ ของยี่ห้อที่ฝรั่งเศส เพราะว่าเราไปเที่ยวฝรั่งเศสเนาะก็เลยได้ของยี่ห้อนี้มา เพราะว่าเขาทำจากเอ่อขนนกขน เป็ดดาวเน่นนะ เป็นขนปุยเล็กๆอ่อนๆนะคะ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันจะอุ่นมากๆเลยนะ นี่เลย คืออันนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือนที่ใส่น้ำตาลใส่เกลือก็ได้ แล้วนิดคิดว่า เอ้ย ถ้าวันหนึ่งเราเอาช้อนออกแล้วเราเอาไม้จิ้มฟันใส่อะมันก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแบบมันเหมือน two in one อะเราใช้แบบนี้ก็ได้ ใส่น้ำตาลใส่เกลือก็ได้ หรือว่าใส่ไม้จิ้มฟันก็ได้ มันก็โอเค นี่คิดแบบนี้นะคะ นี่ก็เลยซื้อมาแล้วแบบ คือมันน่ารักอะ แล้วราคาแค่สี่ยูโรด้วยนะคะ น้องซาร่าน่าจะแกะราคาไปแล้ว นี่จำได้ว่านี่ซื้อมาสี่ยูโรนะ
Kann man.
ก็ตามนี้เลยนะคะ น่ารักอะ่ะ เห็นไหม
Oh mein Gott.
คือเห็นแล้วชอบนะ ก็ซื้อมานะคะ อย่างอย่าให้มันเข้าเซ็ตกับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นที่ เอ่อที่วางทัพพีนะคะ จะได้มีสลับกับที่บ้านนะ เพราะที่บ้านมีแค่อันเดียวนะคะ นี่ซื้อมาจากอิตาลี อันนี้ได้มาจากที่ฝรั่งเศสเนาะ ก็รู้สึก เอ่อ เป็นความทรงจำนะคะ น้องซาร่าแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม คืออันนี้มันก็จะดูแตกต่างที่มีที่บ้านเนาะ อันนี้มันก็จะแบบเหมือนเอาจริงนะวางคุกกี้วางขนมก็ได้อะแล้วก็วางทัพพีก็ได้ตามภาพเลยนะคะ เขาก็จะมีรอยทัพพีวางเออแบบปั๊มอยู่นะ เนี่ย แล้วมันก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นเมืองของเมืองนี้เนาะ แต่ว่าต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ มีแบบรอยกาว ก็เป็นเซตคู่กันเห็นไหมเป็นรูปหัวใจ
Warte mal.
นะ อ๋อระวังนะลูกแม่ละกลัวกลัวกลัวมันจะแตกอ่ะ
Ein kleines Boot.
อืม <laughs> เป็นเรือเลย
Die haben beide Herzen.
อือหือมีรูปหัวใจ
Aber nicht die gleichen. Gleich.
ช้าๆลูกเลยเบาๆไม่กลัวมันจะแตกเพราะกระทบกันคือแบบเขาห่อมาให้ดีนะร้านนี้ คือชอบเลยนะคะ
Ich dachte schon. Ich dachte schon, das ist nur Kleber.
นิดยืนดีกว่านะเพราะนั่งมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะสำหรับเสื้อกันหนาวเนาะเออเนี่ยตอนที่นิดไปเที่ยวที่ในเมือง Outlet เนาะเอ่อ Ingolstadt Village นะคะแล้วบังเอิญว่ามันแบบเหมือนมันมีแต่ไม่มีสีที่ถูกใจ มีแต่ว่ามันฟูเกินไปมันเป็นแบบสำหรับหน้าหิมะแล้วก็เป็นแบบเออ คือมันดูมีพุงมันดูยุ่มๆตรงนี้บางอันก็ดูบวมมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่เข้ากับนิดนะคะแล้วก็ราคาสูสีกันด้วยนะตัวนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะนิดซื้อมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรมันก็แทบไม่ต่างกับที่นิดไปดูที่ outlet เลยนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาผลิตจากที่ฝรั่งเศสนะเนาะคือมันเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสแล้วนิดไปเที่ยวที่นั่นอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็นี่เลยนะคะยี่ห้อ จด เอ่อแล้วเขาทำจากเอ่อ ขนนกขนเป็ดก็คือดาวเน่นนั่นเองนะ คือมันจะทำให้อุ่นมากนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวแบบบางๆ ก็คือนิดบอกว่านิดอยากได้เสื้อกันหนาวสำหรับช่วงหน้านี้ ไม่อยากได้สำหรับช่วงหน้าหิมะ เพราะว่าสำหรับหน้าหิมะนิดมีแล้วเนาะ แล้วก็มีหลายตัวด้วยนะคะ เอ่อสำหรับเสื้อกันหนาวช่วงหน้านี้นิดก็มีหลายตัวนะ แต่ว่านิดอยากได้อะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ก็เลยนี่แหละนะได้ตัวนี้มานิดใส่ให้ดูนิดนึง เห็นไหมนิดบอกเลยนะว่านิดรู้สึกดีมากนะคะ ตอนที่นิดใส่แล้วก็พนักงานน่ารักนะเอามาให้ลองหลายตัวนะคะ แล้วก็คือเนี่ยเวลาเก็บเขาก็ต้องเก็บใส่ถุงแบบนี้เนาะมันก็เลยแบบเออนิดเกรงใจอยู่นะแล้วแบบเอ้ยใส่แล้วสวยแล้วจะไม่ซื้อก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยบอกโนแมนโอเคเอาตัวนี้แหละเพราะว่านิดอยากได้มานานแล้วนะคะ ก็มียี่ห้อติดอยู่ตรงนี้เนาะ เด่นเลยนะคะ เพราะว่าตัดกันสีขาวน้ำเงิน ตัดกับสีน้ำเงินเข้ม ส่วนใหญ่นี้ก็มีเสื้อกันหนาวสีน้ำเงินเข้ม สีแดง สีน้ำตาล สีเทา สีดำมันประมาณนี้นะคะ เนี่ย แล้วมันพอดีพอดีเดี๋ยวให้ดูตรงพุงนิดนึง เห็นไหม คือมันมันก็ยุ้มนะ เสื้อกันหนาวปกติมันก็ยุ้มทุกตัวนะคะ ตรงพุง แต่ว่าที่นิดลองที่เอาเลทอะคือมันยุ้มมากจนนมแบบเออมันแปลกๆนะนิดอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเนาะ ก็เลยเนี่ยได้ตัวนี้มาก็รู้สึกโอเคเลยนะคะ แล้วมันก็ดูไม่ฟูมากเกินไปด้วยนะ บางตัวนิดลองคือดูฟูมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาจากฝรั่งเศสนะคะ ถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ